เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับ บ้านสวย บรรยากาศดีพร้อมอยู่ครับเงียบสงบร่มรื่น ตัวบ้านสภาพดีเลยนะครับ บนพื้นที่กว้างขวางถึง สองร้อยห้าสิบ ตารางวาเลยครับ มีที่เหลือรอบบ้านปลูกต้นไม้ผลไม้ได้อีกเยอะ บ้านหลังใหญ่ๆครับต่อเติมให้เรียบร้อยลานซักล้างกันได้ ถังน้ำแทงน้ำก็มีให้พร้อม การเดินทางก็สะดวกใกล้เซเว่น ใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งชุมชน บรรยากาศดีเงียบสงบครับ น้ำไม่ท่วมด้วย แปลงนี้น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับ ตัวบ้านสภาพดีทุกมุมมองเลยทีเดียว ต้นไม้ก็เยอะร่มรื่น การเดินทางก็สะดวกนะครับ เข้ามาจากถนนใหญ่ไม่ไกลครับ แล้วใกล้นิคมอุตสาหกรรม ซี พี จี ซี แค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้เซ็นทรัลระยอง สิบสอง กิโล ตัวบ้านขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องเก็บของ ด้านหลังก็ต่อเติมให้เรียบร้อยนะครับ ไว้ทำครัวลานซักล้างกันได้ ภายในก็สวยสะอาดเช่นกันนะครับ พร้อมอยู่ห้องโถงกว้างๆ มีของแถมให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นถังพักน้ำ สองพัน ลิตรเลยนะครับ ปั๊มน้ำ ระบบกรองน้ำแถมให้ด้วย แถมแอร์ให้สองตัว มีต้นทุเรียนด้วยนะครับ ในพื้นที่มีต้นทุเรียนด้วย อายุ หก ปี สอง ต้นแล้วครับ ติดผลผลิตแล้ว ซื้อบ้านมีทุเรียนกินกันด้วยนะครับ กินกันให้เต็มที่เลย ยังมีต้นอย่างอื่นอีกครับ อย่างเช่นมะยงชิด มะพร้าว มะนาว ขนุน มะม่วง ชมพู่นะครับ ในราคาเพียง สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง เป็นสไตล์บ้านสวนครับ เงียบสงบร่มรื่นน่าอยู่ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ แปลงนี้อยู่อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองครับ ใกล้เซ็นทรัลแค่ สิบสอง กิโล สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ